Top of the World ในสัปดาห์นี้ วันเสาร์ชวนคุณเที่ยวเทศกาลหิมะและน้ำแข็งที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่เมืองฮาร์บิน ชมความสวยงามของรูปปั้นน้ำแข็งที่แกะสลักอย่างสวยงามอลังการ พาคุณข้ามไปที่เมืองซีอาน พบกับสุสานทหารดินเผาของจินซีฮ่องเต้ พบกับความเก่าแก่และความโบราณหลากหลายของประเทศจีน รวมทั้งโชว์เส้นทางสายไหมที่สุดตระการตา ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับเราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับช่วงนี้อากาศสบายๆเย็นๆนะครับก็ดูรายการสบายๆกับผมกับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับสวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
โอ้สัปดาห์ที่ผ่านมานี่อากาศเย็นสบายนะพี่ตะเกิง
ดีมากเลยฮะพวกผมไปเที่ยวภูพระบาทมาเนี่ย
ถือว่า โอ้พี่ไปอีสานในช่วงที่ดีที่สุดเลย
สิบองศา
เพราะว่าฤดูหนาวของไทยเนี่ยปีนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าปีนี้มันเย็นขึ้นกว่าปกติเยอะเพราะว่าปีนี้ <coughs> มันเริ่มปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฤดูหนาวมันจะหนาวสุดฤดูร้อนมันจะร้อนสุดมันเริ่ม <laughs> ความแปรปรวนของโลกเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เนี่ยเพราะประเทศจีนหนาวมากนะที่
เออเออ
ที่เรื่องน้ำแข็งก็มากันเยอะแยะมากมายสำหรับเมืองไทยเองเนี่ย วันนี้เสียงผมอาจจะไม่เหมือนเดิมนะพี่เกิง
ครับ
เพราะว่าต้องบอกจริงๆว่าเป็นโรคภูมิแพ้อย่างหนักแล้วในช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นเรื่องปกติซึ่งเราทราบดีว่ากรุงเทพมหานครเราเนี่ยจะมีหมอกควันเยอะเพราะว่าพอความกดอากาศสูงมากรุงเทพเนี่ยมันก็ทำให้ความกดอากาศสูง
อ่าฮะ
มาครอบคลุมทำให้ท้องฟ้าเนี่ยมันเหมือนกับเขาใช้ว่าฝาชีผู้ว่าคนก่อนเนี่ยว่าผมก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีไอ้ตามสะพานลอยเนี่ยจะมีน้ำฝอยๆพ่นเหมือนฟอกกี้อ่ะ
อืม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 
เพื่อให้น้ำมันทำให้ฝุ่นมันหนักแล้วตกลงมาแต่ปีนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะผมว่าทำไม เราหรือเราเริ่มชินไปแล้วว่าควันฝุ่นพิษกรุงเทพมันทุกธันวามกราคมมันก็มีเพราะฉะนั้นมีผู้ว่าหรือไม่มีค่ามันก็เท่ากัน
เพราะจริงๆแล้วทุกวันนี้เรายังมีเหรอผู้ว่าเนี่ย
มี เออแต่วัน
<laughs>
<coughs> คือเสียงมันหายจริงๆแล้วไม่ไม่มีการอย่างอื่นเลยนะนอกจากว่าเมื่อวาน เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยจามทั้งวันแล้วก็ ตื่นเช้ามาเมื่อเช้านี้ เสียงหายไปเลยก็เลยต้อง
ครับ
ต้อง <coughs> เรียนนะครับว่าช่วยดูแลเรื่องของหมอกควันนิดหนึ่งแล้วก็เราเพิ่งผ่านสัปดาห์ที่แล้ววันเด็ก
ครับ
นะครับก็ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันผู้ใหญ่ก็แล้วกัน
อืม
เชิญชวนพี่ตะเกิงอากาศเย็นๆทั้งทีอ่ะเขาบอกว่าหนาวอยู่แล้วไปเจอหนาวก็ไปอีก ไปเที่ยวฮาร์บินกันครับเพราะทริปนี้เนี่ยเราจะไปกับน้องมีนา
ครับ
แล้วก็คุณพ่อสันติสุขก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ครอบครัวเนี่ยเขาจะไปเที่ยวด้วยกันจะเป็นครั้งแรกที่น้องมีนาจะได้เห็นหิมะ นะครับก็ ต้องอาศัยคุณผู้ชมด้วยนะครับช่วยพาน้องมีนากับคุณพ่อสันติสุขไปเที่ยวฮาร์บิน
ครับ
พี่เจอรู้ไหมว่าเทศกาลหิมะที่ฮาร์บินเนี่ยขึ้นชื่อว่าเก่าแก่แล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ไม่ใช่ฮอกไกโดเหรอ
คนจะรู้จักฮอกไกโดเยอะซึ่งเอาจริงๆนะตอนที่ผมไปดูเทศกาลหิมะฮอกไกโดเนี่ยผมก็คาดหวังไว้เยอะ
อืม
แต่พอไปถึงจริงๆเนี่ยมันจะจัดอยู่ในพื้นที่สวนสาธารณะที่อยู่เป็นเหมือนเกาะกลางถนนราชดำเนินอะเล็กกระจิ๊ดเดียว
แต่จริงๆคำว่าเทศกาลหิมะเนี่ยมันก็มีอยู่ทั่วโลกนะแต่ว่าคำจำกัดความของเทศกาลหิมะที่ฮาร์บินเนี่ยมันต้องมีคำจำกัดความสิว่ามันคืออะไร
ครับ คือเทศกาลหิมะและน้ำแข็งที่ฮาร์บินเนี่ยเขาจัดกันมานานไม่ได้เกินคือเดิมดั้งเดิมเนี่ยเขาเอาน้ำแข็งจากน้ำตรงนั้นแหล่งน้ำตรงนั้นน่ะแท้ๆเลยนะไปเจาะน้ำแข็งขึ้นมาความหนาประมาณ สองสาม ฟุตจากแม่น้ำที่เขาเรียกว่าแม่น้ำชงหัวแม่น้ำชงหัวเนี่ยอยู่ติดกับบริเวณที่จัด Ice and Snow World เลยนะไม่ได้เกินซึ่งพื้นที่เนี่ยมันใหญ่มากให้ทายว่าเขาจัดกันมาแล้วเนี่ยกี่ปี
ครับ ผมเพิ่งได้ยินคำว่าฮาร์บินเนี่ยเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง
เอาจริงมันเก่าแก่ที่สุดในโลกเก่าแก่กว่าที่ฮอกไกโดเยอะมากก็คือ <coughs> มันเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก อ่ะ
โอ้
ก่อนผมเกิดอีกอ่ะพี่จะเกิด <laughs> ปีนี้มัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วใช่ไหม
สมัยเด็กๆผมเนี่ยเทศกาลหิมะที่บ้านคือลงน้ำแข็ง
อันนี้มันคือ หกสิบสอง ปีแล้วนะ
อืม
ถ้า หกสิบสอง ปีเนี่ยเขาเท่ากับว่าเทศกาลหิมะที่ฮอกไกโดเนี่ยแซยิดมาแล้วสองปีอ่ะนะครับแล้วก็แต่เดิมเนี่ยมันจัดมาต่อก่อนหน้านี้มันจะมีหยุดไปช่วงหนึ่งก็คือช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม
ครับ อืม
ช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมอะไรก็ตามที่มันเป็นสนุกสนานลื่นเริงออกนอกแนวของวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีนเนี่ยเขาก็ปฏิวัติหมดยกเลิกเผาตำลงเผาตำรากันเทศกาลหิมะก็เลยถูกหยุดไปในช่วงของปฏิวัติวัฒนธรรม
ครับ
แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับแล้วก็ต่อมามันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจากเทศกาลหิมะเทศกาลหิมะและน้ำแข็งก็มาเป็นเทศกาลหิมะและน้ำแข็งเนี่ยไปรวบรวมกับเทศกาลสกีด้วย
อืม
เพราะที่ไหนที่มีสกีแล้วมีสิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเล่นสกีเนี่ยคนก็จะไปเล่น
ครับ
สกีกันเยอะซึ่งกลายเป็นเทศกาลหิมะและน้ำแข็งและสกีนานาชาติเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
ก็เป็นเรียกว่าเก่าแก่มากแล้วเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงไปฮอกไกโดที่ซัปโปโรเนี่ยเทศกาลหิมะเขาจะจัดเป็นเหมือนกับสวนสาธารณะที่เป็นเหมือนเกาะกลางถนนนึกถึงภาพคุณนึกถึงภาพถนนราชดำเนินมันมีเกาะกลางซึ่งเป็นสวนสาธารณะแต่ว่ามันจะกว้างกว่าที่ราชดำเนินสักเท่าหนึ่ง
อืมอืม อืม
สวนสาธารณะนะครับแต่ว่าจัดอยู่แค่ตรงนั้นแหละแล้วก็ไม่ไกลประมาณสักสองบล็อกแต่ว่าที่ฮาร์บินเนี่ยพี่ตะเกิง
ครับ
พื้นที่จัดเทศกาลหิมะและน้ำแข็งเนี่ยแปดแสนตารางเมตร
ก็เมืองหนึ่งเอา
ก็มันใหญ่มากอะข้างในก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปหมดนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือว่า <coughs> ประติมากรรมน้ำแข็งเนี่ย
อืม
ผมว่าคนไทยถนัด
ครับ
คนไทยเรานี่ตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วไปตามงานแต่งงานเนี่ย
เป็นรูปหงส์
จะมีแกะสลักน้ำแข็งเป็นรูปหงส์รูปคิวปิดรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ฮาร์บินเนี่ยปรากฏว่าคนไทยเนี่ยปีนี้เนี่ยคนไทยที่เป็นกลุ่มอาชีวะเขาไปแกะสลักเนี่ยได้สวยงามมาก
ครับ เออ
ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็ต่างชาติก็คงทึ่งเนี่ยว่าประเทศที่ไม่มีหิมะประเทศที่ต้องเปิดแอร์เกือบจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย <laughs> สามารถที่จะแกะสลักน้ำแข็งเนี่ยได้แล้วชนะที่ฮาร์บินเนี่ยบ่อย
คือคนไทยจะมีพวกหนึ่งคือแกะน้ำแข็งเป็นตัว
ๆครับครับ
ส่วนอีกพวกหนึ่งคือทำน้ำให้เป็นตัว
เขาเรียกว่าปั้นน้ำให้เป็นตัว
ส่วนพวกที่แกะน้ำแข็งให้เป็นตัวเนี่ยเป็นตัวนู้นตัวนี้นะเป็นสัตว์เป็นรถตุ๊กตุ๊กเป็นปราสาทราชวังเนี่ย
<laughs> นะครับ ครับ อ่า
ชนะมาทั่วโลก
ครับเดิมเราเคยได้ยินเขาชนะที่ซัปโปโร
ฮะ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยที่ฮาร์บินกลุ่มอาชีวะนักเรียนไทยเนี่ยก็ไปแกะสลักน้ำแข็งก็ชนะที่ฮาร์บินนะครับซึ่งจะบอกว่า
ครับ
<coughs> หลายคนเนี่ยกลัวหนาวต้องเรียนจริงว่าเวลาไปถึงเห็นความยิ่งใหญ่อลังการของเทศกาลหิมะและน้ำแข็งที่ฮาร์บินเนี่ยมันจะสนุกจนกระทั่งเราลืมหนาวมันยิ่งใหญ่มันเป็นเมืองเมืองนึงเลยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่พูดจริงว่าคุณสันติสุขเนี่ยเขาตื่นตาตื่นเต้นมากนะ <laughs> คุณผู้ชมที่ชมท็อปนิวส์แล้วก็ดูช่วงข่าวคุณสันติสุขเนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนนี้แทบทุกวันเว้นวันเลยคุณสันติสุขจะเอาภาพของเทศกาลหิมะและน้ำแข็งที่ฮาร์บินเนี่ยมาโชว์อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยที่เทศกาลหิมะและน้ำแข็งที่ฮาร์บินเนี่ยเราไปเราจะได้ดูอย่างอื่นๆด้วยเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันก็จะมีสวนเสือไซบีเรีย
ครับ ครับ อืม
เราได้ยินแต่หมาไซบีเรียแต่นี่คือเสือไซบีเรียซึ่งเป็นเสือพันธุ์ที่เรียกว่าใกล้จะสูญพันธุ์แต่เขาอนุรักษ์ไว้ที่ฮาร์บินเนี่ยมีจำนวนถึง แปดร้อย ตัวนะครับเราไปเที่ยวหมู่บ้านหิมะไปถ่ายภาพกับประติมากรรมแล้วก็ไปถ่ายภาพกับสถาปัตยกรรมเพราะว่าฮาร์บินมันก็จะอยู่ขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน
ครับ คือในอดีตเนี่ยมันเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของแมนจูเรียในสมัยที่
ใช่
ญี่ปุ่นเข้ามาปกครอง
ครับ
แล้วมันก็มีสถาปัตยกรรมแบบรัสเซียใช่ไหม
ใช่เพราะมันติดกับรัสเซีย
แล้วผมคิดว่าในอีกไม่นานเนี่ยพื้นที่แถบนั้นของจีนเนี่ย <coughs> จะกลายเป็นแหล่งที่เล่นสกีที่ทันสมัยมากเพราะว่าเราเคยจัดทัวร์ขึ้นไปแถบนั้นนะไปจนถึงฉางไปซาน
ครับ ครับ ครับ
ไปตรงเซินหยางเนี่ยพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ปกครองของ ญี่ปุ่นของแมนจูเรียเนี่ยตอนเนี้ยณวันนี้มันมีสกีรีสอร์ทขึ้นมา
ครับ
แต่ยังไม่ทันสมัย
ครับ
แต่ผมดูแล้วแนวโน้มเนี่ยเขาไปแน่เขาไปแนวนี้เลย
โอ้ยทุกวันนี้ก็ทันสมัยมากแล้วนะพี่เตเกิง
ใช่แต่มันหมายยังว่าคนจีนก็ยังไม่ได้แบบมันไม่เหมือนอย่างในสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าอย่าง
เพราะ อ่า
ฮอกไกโดใช่ไหม
อย่างฮินิเซโกะอะไรอย่างเงี้ย
ที่มีคน อ่า
นะครับ
แต่ว่าอีกไม่นานเขาจะต้องทันสมัย
แล้วทริปนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับไปฮาร์บินกับ Around the World เนี่ยจะไม่เหมือนทัวร์อื่นๆเพราะทัวร์อื่นๆเนี่ยเขามันจะมี low cost airline ของจีนแล้วก็ของไทยที่เป็นแบบเช่าเหมาลำเหมือนพี่เกิดเขาไปกันแบบถูกๆคือบินจากกรุงเทพไปฮาร์บินโดยสายการบินที่เป็น low cost นะครับก็มีเหมือนกันที่กลุ่มบริษัททัวร์เขาร่วมกันแล้วก็ไป charter
ครับ
เครื่อง low cost airline บินแต่ของเราเนี่ยเราบินโดยการบินไทยเพราะเราจะได้เที่ยวที่ปักกิ่งก่อนพอไปเที่ยวปักกิ่งเราก็จะได้ไปชมกำแพงเมืองจีนนะครับที่ด่านปาตาหลิงนะครับที่นี่เนี่ยก็จะเป็นป้อมสังเกตการณ์ของกำแพงเมืองจีนที่นี่ไปเที่ยวพระราชวังฤดูร้อน
อืม ครับ
นะครับแต่ไปฤดูหนาวนะแต่เราไปเที่ยวพระราชวังฤดูร้อน
ซึ่งก็หนาวมาก
ซึ่งก็หนาวนะครับไปเที่ยวปักกิ่งเราก็ไปเที่ยวถึงฮาร์บินทริปนี้ก็เป็นทริปที่เรียกได้ว่าสะดวกสบายอาหารอร่อยแล้วก็ที่พักสบายที่พักก็สบายแน่ๆ
ครับ
ไปเมืองจีนเวลาเจอโรงแรมห้าดาวคนเนี่ยมันห้าดาวแท้ๆมันสวยงามยิ่งใหญ่แบบของคนจีนเขาเลยก็ออกเดินทางวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีครบรอบความสัมพันธ์ ห้าสิบ ปีไทยจีน
ครับ
ก็ต้องเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันนะครับไปกับน้องมีนาแล้วก็คุณสันติสุขวโรงศรีด้วยกันนะครับไปเที่ยวทริปนี้รับรองว่าได้สนุกนะครับเราไปเล่นหิมะ
ครับ
แกล้งน้องมีนากัน นะครับ
<laughs> ผมมีภาพจากกำแพงเมืองจีน
ครับ
ด่านที่เราจะไปเนี่ยนะเพิ่งไปมาก่อนปีใหม่เดี๋ยวมีภาพล่าสุดให้ดูกันด้วยส่งเบรกนี้นะ
ครับ อ๋อ ครับงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับแล้วก็ชมภาพจากกำแพงเมืองจีนนะครับ
ครับ ตรงนี้ก็คือการจัดแสดงเห็นใบหน้าของทหารหุ่นนะครับแต่ละตัวแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะซึ่งสามารถที่จะมานั่งดูได้เขาก็จัดแสดงให้เห็นว่า แต่ละบุคคลเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าหุ่นของ จินซีเนี่ยใช้ รูปหน้าเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะเป็นหมื่นๆตัวนะครับใบหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะเป็นทหารระดับนายพลโดยดูได้จากทรงผมนะฮะนี่ก็คือเทคโนโลยีที่นำมาใช้อยู่ใน พิพิธภัณฑ์ที่ ซีอานครับ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World นะครับเรายังมีอีกหลายทริปที่ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวด้วยกันนะครับอย่างเมื่อตอนช่วงแรกเนี่ยเราพูดกันไปแล้วถึงเทศกาลหิมะและน้ำแข็งที่ฮาร์บินนะครับเราก็กำลังจะมีทริปที่ไปเที่ยวฝรั่งเศสทางตอนใต้อันนั้นก็คือส่วนที่เขาเรียกว่าริเวรานะครับบริเวณฝรั่งเศสทางตอนใต้ที่มันติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยเราก็จะข้ามไปถึงประเทศโมนาโกไปเที่ยวเมืองมอนเตคาร์โลกันชมธรรมชาติสวยๆที่อิตาลีนะครับเมืองที่สวยๆอิตาลีซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมาพูดให้ฟังกันก็คือพอร์โตฟิโนกับเมืองเบลาจิโอนี่เป็นสองเมืองที่เราได้ยินคุ้นเคยกันอยู่บ่อยๆนะครับผมก็มีอีกหลายทริปครับโดยเฉพาะในช่วงเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิทริปที่ไปชมซากุระเรามีเรียกได้ว่าตั้งแต่
ครับ ครับ
ต้นเดือนเมษายนจนกระทั่งปลายเดือนเมษายนไปชมซากุระแล้วก็ไปชมดอกวิสทีเรียซึ่งกำลังบานแบบเรียกได้ว่า full bloom กันเลยที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะมันไปเที่ยวญี่ปุ่นกับใครก็ไม่เหมือนกับเราแต่ว่าหลวงพี่เกิงเนี่ยเพิ่งไปสำรวจเส้นทางที่เมืองจีนมา
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยไปดูดอกโบตันบานนะครับพี่จึงเล่าให้เราฟัง
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของเส้นทางพระนางบูเช็คเทียนแล้วนะตั้งแต่ สุสานบูเช็คเทียนเทียนฐานศูนย์กลางการปกครองของพระนางบูเช็คเทียนใช่ไหม
ครับ
พูดถึงวัดม้าขาวพูดถึงสุสานกวนอูพูดถึงวัดเส้าหลินไปแล้วนะฮะ
อืม
ทีนี้เนี่ยวันนี้มี สองสาม ประเด็นนะฮะที่จะเสริมต่อเรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการที่ว่าไปซีอานเที่ยวนี้เราจะต้องไปเที่ยวสุสานจินซี
ครับ
ในพื้นที่ที่เป็นกองทัพหุ่นทหารดินเผานักรบของจินซีซึ่งปกติเนี่ยที่นี่เนี่ยนะฮะหลายท่านเนี่ยก็คงจะเคยไปมาแล้ว
ครับ
ปกติเราจะพบว่าที่นั่นเนี่ยมันจะมีอยู่สี่อาคาร
ครับ
ก็คือ หลุมทหารดินเผาที่หนึ่งหลุมที่สองหลุมที่สามแล้วก็อาคารที่สี่เนี่ยมันจะเป็นที่จัดเก็บข้าวของที่นำขึ้นมาจากทหารดินเผาในแต่ละหลุมปัจจุบันเนี่ยเขามีการปรับใหม่ก็คือส่วนที่เป็นอาคารที่สี่ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยทำดีมาก
ครับ
แล้วเขาเอาหุ่นทหารดินเผาซึ่งยังไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อนเอามาเริ่มมาจัดแสดงให้ดู
ครับ อืม
นะครับแล้วมีการเอาอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆที่เขาขุดค้นพบจากหลุมของทหารต่างๆเนี่ยซึ่งมันผ่านการศึกษาวิจัยเรียบร้อยแล้วครบหมดแล้วว่าแต่ละชิ้นเป็นยังไงมายังไงดูยังไงแล้วก็ใบหน้า
ครับ
ของทหารดินเผาแต่ละบุคคลเนี่ยเขาก็ถ่ายภาพเอาไว้แล้วเราใช้เวลาที่นั่นเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าใจความเป็นมาของสุสานทหารดินเผาของจินเสียฮ่องเต้แต่ว่าเวลาเราไปเที่ยวนี้เนี่ยจากประสบการณ์ที่เคยไปมาเนี่ยทุกคนจะต้องไปหลุมที่หนึ่งก่อนเวลาที่ไปเที่ยวเนี่ยเคล็ดลับนะครับอย่าไปหลุมอื่นก่อน
ครับ ครับ หลุมที่หนึ่งมันจะเป็นที่มันเราเดินล้อมรอบหลุมหนึ่ง
คือพอเดินเข้าไปหลุมที่หนึ่งเนี่ย คุณจะตะลึงอ่ะ
ครับ
คือมันจะแบบช็อกอ่ะช็อกคุณก่อนเลยว่า
ครับ
เฮ้ยทำไมมันมันอลังการอย่างนี้แต่ถ้าคุณไปพิพิธภัณฑ์ก่อนแล้วคุณมาหลุมเนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกเออมัน
ตุ๊กตาอีกแล้ว
เออมันจะมันจะเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คุณต้องไปหลุมที่หนึ่งก่อน
ครับ ใช่
เที่ยวนี้เราจะพาทุกท่านเนี่ยยังไงยังไงก็ไปหลุมที่หนึ่งก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยกระจายกันออกไปไปดูแล้วก็ไปดูพิพิธภัณฑ์ให้มันอิ่มเอม
ครับ ครับ
นะก็จะได้ทราบว่าคนเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วเนี่ยเขาบรรจงสร้างหุ่นทหารดินเผาเนี่ยด้วยความวิจิตรพิสดารละเอียดละออยังไงคือต้องใช้ว่ามันเป็นงานศิลปะ
ใช่
ที่ยิ่งใหญ่มาก
เพราะหน้าหุ่นแต่ละตัวเนี่ยก็ไม่ซ้ำกัน
รวมทั้งส่วนต่างๆเนี่ยก็จะประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาต้องแนะนำว่าถ้าท่านจะไปดูเนี่ยต้องอาจจะต้องใช้เวลาเป็นวันๆนะแต่ของเราเนี่ยจะพาไปชมเฉพาะไฮไลท์ก็คือพิพิธภัณฑ์กับหุ่นทหารดินเผา
ครับ ครับ
ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวไปดูภาพที่เราไปเที่ยวกันมาเมื่อก่อนปีใหม่นี้เองนะฮะเป็นภาพล่าสุดนะครับ
ครับ
เราพาทุกท่านเข้ามาชม สิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดของโลกนะครับ หุ่นทหารดินเผาของจินซีฮ่องเต้ เดินตามมาเลย เราเข้ามาชมที่ หลุมฝังทหารหุ่นของจินซีฮ่องเต้นะฮะ อันนี้เป็นหลุมที่หนึ่ง จะมีประมาณสัก หกพัน ตัวนะครับ เห็นได้ชัดว่า ยังมีซากปรักหักพังของหุ่น ที่ยังไม่ได้ซ่อมแซมวางให้เราเห็นอยู่ แต่ก็ยังมีอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้ขุดขึ้นมาจาก ใต้ดินเนื่องจากว่ายังไม่สามารถที่จะหาเทคโนโลยี ที่จะช่วยรักษาสภาพของสีสัน ของเสื้อผ้า
ของรูปร่างของหุ่นไว้ได้นะครับเพราะว่าพอขึ้นมาเนี่ย หุ่นเหล่านี้แต่เดิมจะมีสีสัน แล้วพอถูกอากาศสีก็จะหายไป นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอันดับแปด Terracotta Warrior ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หลุม หมายเลขสามนะครับซึ่งเป็นหลุมของบรรดาพวกนายพล แม่ทัพนายกองระดับสูงของจินซีฮ่องเต้นะฮะซึ่งที่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ หน่วยบัญชาการของกองทัพนะฮะซึ่งหลุมแรกที่เราไปชมกันมาแล้วนั้นเนี่ยจะเป็นพวกบรรดา ทหารไพร่พลนะฮะเป็นทหารเลวว่างั้นเถอะแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็จะเป็นระดับแม่ทัพนายกองจะเห็นการแต่งกายเนี่ยมี ชุดที่มันมี ตำแหน่งมีแรงขึ้นมานะฮะแล้วก็มีม้าที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ นี่คืออีกหลุมหนึ่งซึ่งเป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะฮะของผู้ที่ได้เข้ามาชม ท่านผู้ชมครับที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะแล้วก็เพิ่งเปิดใหม่ หุ่นที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นของจริงนะครับแม้ว่าเราจะเห็นตัวเดิมที่อยู่ในหลุม ที่ขุด เมื่อหลายสิบปีก่อนแต่พวกนี้ก็คือหุ่นที่ขุดขึ้นมาใหม่แล้วก็เวลาที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยก็ทำมาเป็นหลายร้อยตัวนะอย่างหุ่นทหารกังฟูอย่างเงี้ยนะหรือว่าอย่างหุ่นทหารพลธนูอย่างนี้ก็เป็นตัวที่ขุดขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วก็เป็นของจริงนะฮะเป็นของจริงดูที่มือนะฮะดูที่มือ นะครับ อ่า อันนี้ถ้าหากว่าใครเข้าไปดูใน บริเวณหลุมขนาดใหญ่แล้วก็ดูไม่ชัดเนี่ยให้มาดูที่พิพิธภัณฑ์นะฮะแล้วก็ ม้าศึก ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของจริงที่ขุดขึ้นมาแล้วก็บูรณะอย่างสมบูรณ์นะครับ นี่ก็คือที่จัดแสดงเห็นว่า ทหารดินเผาดั้งเดิมเนี่ย จะเป็นสีสันนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นสีดินเผาอย่างที่เราเห็นทั่วไปแต่ว่าสีเหล่านี้เนี่ย มันจะหายไปภายในระยะเวลา สามถึงสี่ นาทีเมื่อโดนสภาพอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยทหารดั้งเดิมเนี่ยก็จะมีสีสันที่สวยงามแล้วก็เป็นสีที่ทำจากธรรมชาติก็คือทำจากดอกไม้สีดอกไม้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถูกอากาศผ่านไป สองสามพันปีเนี่ยมันก็หายไปโดยเร็วนะครับ ตรงนี้ก็คือการจัดแสดงเห็นใบหน้าของทหารหุ่นนะครับแต่ละตัวแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะซึ่งสามารถที่จะมานั่งดูได้เขาก็จัดแสดงให้เห็นว่า แต่ละบุคคลเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าหุ่นของ จินซีเนี่ยใช้ รูปหน้าเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะเป็นหมื่นๆตัวนะครับ ใบหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะเป็นทหารระดับนายพล โดยดูได้จากทรงผมนะฮะนี่ก็คือเทคโนโลยีที่นำมาใช้อยู่ใน พิพิธภัณฑ์ที่ ซีอานครับ นั่นก็คือภาพล่าสุดที่พิพิธภัณฑ์ที่ ซีอานนะฮะชอบมากเลยไอ้ที่จิ้มใบใบหน้าเนี่ยแล้วใบหน้าหุ่นมันขึ้นมานะ
ขึ้นมา ครับ
แล้วก็เขาจะบอกให้เรารู้ว่าหุ่นทหารทหารเร็วเป็นยังไงระดับนายพลดูตรงไหนนะเขาจะบอกไว้หมด
ทหารเลว
เออทหารเร็วก็มี
เอ้า พี่ไม่ได้ไปเรียกทหารชั้นผู้น้อยว่าทหารเลวจริงต้องบอก
ภาษาโบราณ
เมืองไทยมีแต่นักการเมืองเลวกับทหารดี
ทีนี้เนี่ยอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นจุดที่ ไปชมโชว์เขาเรียกว่าโชว์เส้นทางสายไหม คือโชว์เส้นทางสายไหมอันเนี้ยพวกเราไปดูมาแล้วในห้ารอบนะฮะต้องบอกได้เลยว่าทุกๆครั้งที่พา คณะไปชมเนี่ยคุ้มค่ามาก
ครับ
แล้วโชว์เนี่ยจะมีคนดูเนี่ยถ้าวันไหนเขาเต็มนะ ห้าพัน คน
ครับ
แล้วอาคารการแสดงเนี่ยมันเท่ากับถังเก็บน้ำมันแถวแถวคลองเตยคุณนึกเห็นไหมถังใหญ่ๆอ่ะไซส์ขนาดนั้นเลย
ถ้า ครับ
แล้วมันจะหมุนไปแล้วพวกเราอยู่ข้างในเนี่ยก็จะหมุนตามตามฉาก
คือที่นั่งคนดูหมุน
หมุนไปตามฉาก
แล้วมีฉากเป็นแกนกลาง
ใช่แล้วก็จะมีทั้งภูเขาไฟระเบิดพายุหิมะ นะ
ครับ
ขี่อูฐขี่ม้าขี่แมวอะไรเต็มไปหมด
อย่าลืมนะฮะเส้นทางนี้ก็คือเส้นทาง ซีอานลั่วหยางไปชมสุสานบูเช็คเทียน ศูนย์กลางการปกครองของพระนางบูเช็คเทียนที่เมืองลั่วหยางวัดเส้าหลิน
ครับ
วัดม้าขาวซึ่งถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของพุทธศาสนาในเมืองจีนสุสานฝังศีรษะกวนอูกองทัพทหารดินเผาของจินซีฮ่องเต้โชว์ทหารดินเผา
อ่า ครับ
แล้วก็เทศกาลดอกโบตัน
และที่สำคัญคือเดินทางไปกับคุณกนกนะครับ
ซึ่งเป็นคนที่ต้องบอกว่าหลงไหลเส้นทางนี้มาก
ใช่คุณกนกแล้วก็จะรู้คุณกนกก็จะรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์จีนเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยครับว่าจะอธิบายคุยให้พวกเราฟังได้อย่างเต็มที่แต่ว่าผมเชื่อว่าเวลาคนไปเจอคุณกนกอ่ะไม่อยากคุยเรื่องประวัติศาสตร์จีนหรอกอยากคุยเรื่องอุ้งอิงมากกว่า
ครับ
<laughs> นะครับตามสไตล์คนคอเดียวกันนะครับ
ผมจะถามว่าไอ้ทำไมกนกรัฐวงศ์สกุลแฟนเพจอ่ะมันถึงได้มีแต่เรื่องสองแง่สามง่าม <laughs> ก็ความคนเครียดนะเนาะ
ครับ
อยู่หน้าจอมันเครียดนะ
มาอยู่กับข่าวต้องอ่านเรื่องเครียดๆทั้งวี่ทั้งวันนะครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นวันนี้เราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราจะพาไปเที่ยวที่ต่างๆด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เออ ครับ